เช้านี้เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อู่ฮั่น สองพันสิบเก้า
ค่ะ
ค่ะกับบรรดาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ก็หนักหนามากๆเลยทีเดียวเจอระลอกนี้เข้าไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่าอยู่ต่อไม่ไหวแล้วนะคะ บรรดาบริษัททัวร์นำเที่ยวค่ะปิดกิจการไปแล้วกว่า สองหมื่น บริษัทด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีคนไทยหนึ่งรายนะครับ ก็เป็นคนขับรถแท็กซี่
การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมไม่ได้ลำบากเฉพาะคนนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยช้างก็ลำบากด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันที่ปางช้างนะคะแล้วก็ทำให้บางแห่งต้องปิดกันชั่วคราวนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาถ่ายช้างให้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ชมวิถี ของควานช้าง วิถีของคนเลี้ยงช้างนะครับ จากเมื่อวานถ่ายทอดออกไปเรื่องที่ ทุ่งพันไร่ของเราถูกไถไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาตัดหญ้าไกลหน่อยครับ พา ควานกล้วยหรือพี่กล้วยของเรานะครับ มาตัดอยู่ที่ไกลมากครับ วันนี้ออกระยะทางมาประมาณ ห้าหกสิบ กิโล เนี่ยครับ วิถีของคนเลี้ยงช้างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบห้าโมงแล้วครับ กว่าจะหาป่าหญ้าเจอนะครับ
ดีครับผมเป็นควานช้างที่สวนช้างวังทองครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่พี่บินมาช่วยเหลือในครั้งนี้เพราะว่าวิกฤตครั้งนี้ ไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วยเหมือนกับของพี่บินครับ ก็ขอฝาก ขอบคุณ ไปทางทีมงานและก็พี่บินและก็คนที่ร่วมช่วยบริจาคเงินที่มาช่วยควานช้างในครั้งนี้ เพราะว่าควานช้างก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาอาศัยใครก็ได้รับเงินจากพี่บินก็ผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
นะครับ เหตุอันใดที่ผมคิดถึงจะขายพลายหม่ำเหตุอันใดที่เกี่ยวกับคุณช้างไหม ขึ้นนะครับ ก็มีโควิดเกิดขึ้นมานะครับโควิดขึ้นมาเราก็ไม่คิดอะไรมากมายเรามีเงินในบัญชีอยู่สี่ห้าหมื่นบอกว่ายังไงก็เดี๋ยวก็คงจะหาย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพอเรา ผ่านสี่ห้าเดือนมา กลับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ กลับมีเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นแบบให้มีเงินก็เริ่มหมดนะครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์ของช่องพลายหม่ཾชาแนลครับ วันนี้ก็จะมารายงานนะครับ ให้ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ได้รู้ วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับ ให้ให้ชม หลังจากผมก็ดีใจนะครับ ที่มี เอฟ ซี หลายท่านเข้ามาติดตามช่องของผม และให้กำลังใจผมในช่วงที่ผมลำบากนะครับ และขอบคุณทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักของผมนะครับ ที่ยอมเข้ามาติดตามช่องของผมและคอมเมนต์หลายๆอย่างให้ผมมีกำลังใจกับช่องของผมนะครับไปนะครับ ซึ่งช่องของผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่มาวันนี้มี เอฟ ซี เข้ามาติดตามก็เกือบเกือบถึงหนึ่งพันคนครับ ผมก็ดีใจมากและก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับ ผมก็รักเขามากครับ วันนี้ก็เปียกฝนครับ ไม่รู้จะทำยังไง นี่ผมก็มาพูดให้ฟังนะครับ ผมเรื่องการจะขายไฟมันนะครับ คงจะต้องบังคับชะลอไปก่อนครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านเข้ามาคอมเมนต์และเข้ามาให้กำลังใจเยอะ ผมก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจนะครับ เพราะว่าผมก็รักพลายหม่ཾมาก